<laughs> รถถีบมันปั่นเจ็บหัวเข่าบ่เอาแล้ว
ครับ ขอให้แม่แนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ
อ๋อเจ้า แม่ตุ่นแก้ว ทาคำแปงเจ้า อยู่บ้านวังสิงห์คำใต้ ตำบลป่าแดด
อ๋อ อายุเท่าใดแล้วครับแม่
เจ็ดสิบสี่ เจ้า
อ้าว ขอ ขอถามแม่นิดหนึ่งว่าแม่ไปเจอร้าน EV BIKE Thailand ได้จั่งใดครับ
ลูกเปิดโทรศัพท์ดูเจ้า แล้วก็พาแม่ไปดูที่ร้าน
อืม เป็นหยังแม่ถึงสนใจใคร่ได้รถไฟฟ้าครับแม่
เพราะว่าแม่มันเจ็บหัวเข่าเจ้า ตั้งแต่เด็กมาก็ปั่นรถถีบอย่างเดียวจนถึงอายุเจ็ดสิบสี่เจ้า ลูก ลูกว่าแม่อยากได้รถไฟฟ้าก็แม่ก็อยากได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มคล่องแล้วเจ้า
ครับ
ได้ละขี่ไปไหนได้คล่องแล้วเจ้า
เป็นพ่อ อา
เขาบอกว่ามันบ่โค่นนี่นะเจ้า
อืมก่อน
แม่ก็ลองไปบ่โค่นแต๊ดีแต๊เจ้า
แม่ขับ ได้ขับไปไหนพ่องครับ
อ๋อ ได้ไปตลาดบ้านเราเนี่ยเจ้า
ไปกาด
ได้ไปไกลเตี้ยมันบ่คล่องเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้เริ่มคล่องแล้วเจ้า
อันนี้
วันนี้ว่าจะไปเสริมสวยเจ้า
ฮั่นนะ สาวพันปี
เสริมสวยเจ้า ไปเสริมสวยเมินแล้วบ่ได้ดัดเนาะ
<chuckles>
อยากขี่แล้วเจ้า
อ๋อ อยาก
ชอบแล้วเจ้า <laughs> ไปอวดเพื่อน
<laughs> ฮะ
<laughs> รถถีบมันปั่นเจ็บหัวเข่าบ่เอาแล้ว <laughs> ซื้อเลยเจ้า ซื้อดี เอ้อ สบายม่วน ขี่ม่วน
ขี่ม่วน
เจ้า ขี่ม่วน น้องเปิ้นดูแลดีเจ้า เปิ้นอธิบายดี สอนดี
อืม
ไม่ว่ามีขัดข้องหยังน้องเปิ้นมาดูแลรึเจ้า น้องเปิ้นบอกรึดีเนาะ เจ้าของร้านเปิ้นบอกดี
อา
เราโทรหาเปิ้น เปิ้นถึงบอกละ
ขอบคุณครับ
<laughs>
<chuckles>